นะครับไหมหยอดนะไหมหยอด แอ่งให้ตีมีแอ่งมีแอ่งให้ตีแต่แอ่งไม่ใหญ่ เป็นช่องเป็นช่องอย่างนี้ โอ้ยังไง โอ้ยังไง หลุดปะวะ หลุดแล้วมั้ง นี่ไงสวยงามเลยเป็นช่องให้ตีช่องไม่ใหญ่ แต่ปลาตัวเบลอเลย พุ่งมาตุ้มเลย มันจะดิ้นแรงดิ้นแรงดิ้นแรงเลย ดิ้นหลุดจนได้มั้ง นี่ สวยงามเลยครับปลาช่อน กัดเหยื่อหำยางโอ้เม็ดก็สีเขียวนะครับ ตีไปตีเราไว้แล้วมาพุ่งมากัดร่วมเลยครับ ช่อนไซนี้โอเคครับผมถ่ายรูปก่อนนะครับ มาครับ มีอีกไหม พุ่งออกมากัดอย่างนี้สิถึงจะน่าตีหน่อยปลา อุ้ม เรียกว่าปลาตั้งใจกัดเหยื่อจะเป็นอย่างเงี้ย พุ่งออกมาเลยใส่เต็มเต็มปาก ฝั่งนี้ดู อ๋อฝั่งเหลี่ยมฝั่งนี้ตียากหน่อยวะ คลองทั้งคลองมีแอ่งแค่เนี้ย ต้องหาแอ่งตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ มีตัวไหมตรงนั้น ตัวที่กัดนะที่ได้ตัวเมื่อกี้นะ พอเหยียบหลุดจากแหนปุ๊บพุ่งมาเลยแบบเป็นตัวเห็นตัวออกมาเลย อย่างนั้นอ่ะอย่างมันเลย คือเนี่ยปลาตั้งใจกัดจะกัดอย่างนี้แหละ กูจะเอามึงแน่อะไรมาเนี่ยครับ แต่ไม่ค่อยจะเจอนะ นานๆจะเจอทีอย่างเงี้ยนะ ไปโอเคครับผมหนึ่งตัวนะครับหมายตรงนี้นะนี่ปลาช่อน นอนอยู่นี่ไซส์งามๆครับ โอเคผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับไปดูหาเหลี่ยมต่อไป